โอเค วันนี้จะมีเรื่องของข้อมูลกันนิดนึงนะครับ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆลองติดตามดู ผมเชื่อว่าข้อมูลเหล่านี้จะให้ประโยชน์กับทุกคนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ครับผมนำข้อมูลมาจาก Statista นะครับ เป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดช่วงกรกฎาคมปีนี้แหละที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เป็นยอดขายผ่านช่องทางช่องทางออนไลน์นะครับ
อือฮึ
อ่า e-commerce เนี่ย อ่าของประเทศไทยนะ อันนี้อันนี้เป็นสัดส่วนของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ข้อมูลจะเป็นตัวเลขของเงินดอลลาร์นิดนึงนะครับ อ่าผมมาโฟกัส เอ่อปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วกับปีนี้นิดนึงแล้วกันนะ
ครับ
จะเห็นว่ามีการเติบโตเนี่ยเห็นชัดเจน
ครับ
เราไม่ต้องพูดปี สองพันสิบเก้า เลยนะ นั้นมันชัดอยู่แล้ว
ครับ
พอโควิดปุ๊บมันกระโดดขึ้นมาชัดเจน ปีนี้ก็ยังโตอยู่นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะโตอย่างต่อเนื่อง เป็นเทรนด์ที่โตต่อเนื่องนะครับ อันนั้นผู้ประกอบการเนี่ยไม่ไม่ว่าโควิด
ครับ
มันมันจะปิดจะเปิดล่อแร่ยังไงตอนนี้เนี่ยยังไงเทรนด์ก็ต้องไปอย่างนี้แหละ
ครับ
นะครับ
อืม อืม
อ่า แต่พอจบโควิดเนี่ยมันอาจจะต้องมีกลยุทธ์อะไรที่มันมากขึ้น หรือระหว่างเนี้ยมันต้องมีกลยุทธ์อะไรที่มันมากขึ้น
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งผมขออนุญาตไล่ สองศูนย์สองศูนย์ ก่อนนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับ
สีเทาตรงกลางๆเนี่ยเป็นเรื่องของอาหารกับ personal care
อือฮึ
พวก เครื่องสำอางหรืออะไรพวกนี้ครับดูแล
ครับ ดูแลตัวแกตัวเองครับ
อาบน้ำอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับดูแลตัวเองสีเทาเนี่ยจะเห็นนะครับว่า
ครับ ครับ
โอ้โหมันเป็นก้อนที่มันใหญ่มากเลย
อือฮึ
แล้วมันโตขึ้นเนี่ยไปสองพันยี่สิบเอ็ดก็โตขึ้นมากๆนะครับ
ครับ
อ่าดูระหว่างสองปีนี้นะครับสองศูนย์กับสองหนึ่งนะส่วนที่
ครับ
โตอีกอันนึงที่เห็นแบบค่อนข้างชัด นะครับค่อนข้างชัดเลยก็คือเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์กับมีเดีย
อืม
นี่ก็โตเหมือนกัน
ครับ
อืม ที่รองลงมาที่โตชัดอีกอันหนึ่งก็คือ ของเล่นครับ ของเล่นกับไอ้ hobby อ่ะ hobby ที่เป็นงานอดิเรก
อือฮึ
ดี ไอ วาย do it yourself ที่
อื ม อืมๆ
ซื้อมาแล้ว
เป็นพวก LEGO พวก
แล้วมาทำเองประกอบเอง
อ่า ประกอบอะไรพวกนี้เนาะ อา ครับ
ใช่ใช่ อันนี้ก็รวมทั้งอของบางอย่างด้วยที่เป็นลักษณะคล้ายๆเฟอร์นิเจอร์แต่เอามาต่อเองอะไรเงี้ยครับ ก็จะรวมอยู่ในนี้ด้วยก็อันนี้ก็เรียกว่าโตอย่างชัดเจน
ครับ
ชัดเจนมากนะครับส่วนที่มันโตแต่ว่ามันก็ไม่ได้โตมากเนี่ยก็จะมีเรื่องของแฟชั่นก็ยังโตอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะ
ครับ ครับ
อาจจะไม่มีโตอย่างนัยยะเท่าไหร่ อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆครับ
อือฮึ
อืมคือมันโตแหละแต่มันเนาะมันมันโตไม่มาก เพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้อมูลตรงเนี้ยเอามาให้ท่านพิจารณาตัดสินใจได้นะครับว่าเฮ้ยเทรนด์มันไปยังไง
ครับ
จะโฟกัสที่กลุ่มไหน
อืม อืม ไปตลาดไหนไป
นะครับมัน
พรอดักต์ ไหน อุตสาหกรรมไหนเนาะ
ใช่
ครับ
ใช่ครับหรือหรือท่านเนี่ยอยู่ในกลุ่มสมมุติเป็นเฟอร์นิเจอร์อยู่เนี่ยหรือแฟชั่นเนี่ย
ครับ
มันโตนิดหน่อยแต่ท่านจะต้องทำยังไงที่จะ สามารถที่จะ growth ได้ที่ทำให้มันโตได้มากขึ้น หรือพยายามลดค่าใช้จ่ายให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ที่เอามาให้ท่านเหมือนใช้พิจารณาตัดสินใจกันนิดหนึ่งนะแต่โดยภาพรวมเนี่ยครับพี่เกียรติและท่านผู้ชมครับ
อืม ครับ
ก็จะเห็นว่ายอดยอด revenue ก็คือรายได้ผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ย โอ้โห มันโตจริงๆนะ
อืม อืม ๆ มีนัยยะเลย มีนัยยะเลย ครับ
โอ้โอ้โหคืออ่ะสมมติว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เทียบกับปีก่อนเกิดโควิดเนี่ย
ครับ
มันคือเท่าตัวเลยนะ
ครับ ครับ
เออ สมมุติคุณขายออนไลน์อยู่ปี
อืม
สองพันสิบเก้า หนึ่งล้านบาทอ่ะ ปีนี้มันต้องเป็น สองล้านบาทแล้วนะ
ครับ อืม
เออ
อืม ๆ
อืม แล้วก็เทรนด์เนี่ย อ่า เรียกว่าทุกสำนักก็มองกัน แล้วก็พวกเนี้ยเทรนด์พวกนี้ไม่ค่อยผิดนะครับ เทรนด์ค่อนข้างจะไปอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากผู้ประกอบการทุกท่านไว้ตรงนี้สำหรับแผนภูมิหน้านี้นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยว เอ ตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะได้ข้อมูลตรงนี้เนี่ย ก็ request มาได้นะ ขอมาได้ผ่าน ผ่าน channel ที่เราไลฟ์อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะจัดส่งให้นะครับ
ครับ
โอเค หรือจะไปดูที่เว็บไซต์ของ Statista เองก็ได้นะ ไป search ดูนะครับ
อืม
แต่ขอเราน่าจะง่ายกว่านะ
ครับ ครับ แนะนำว่า add LINE add LINE เข้ามาในช่องทางของ NegoClick นะครับ
อืม อ่า
add LINE มา
โอเค
ขอข้อมูล ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราจะ อาจจะบอกแหล่งในส่วนของที่เป็นตัวข้อมูล แล้วก็ข้อมูลที่เป็นตัวสไลด์ให้กับท่านนะครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านสามารถไปดาวน์โหลด
อืม
แล้วก็ดูเพิ่มเติมได้ครับ เชิญครับ
ครับ โอเค เยี่ยมเลยครับ อ่า อันนี้ข้อมูลหน้านี้นะครับ ผมก็จะ อ่า เอามาโชว์นะครับ ให้เห็นภาพว่า เอ่อ ยอด ยอดสั่ง ยอดซื้อออนไลน์ ผ่านออนไลน์ต่อคนเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย มันมีการเติบโตสูงขึ้นนะครับ อย่างปีก่อนเกิดโควิดเนี่ย
อือฮึ
อันนี้ อันนี้ต่อคนต่อปีนะ
ครับ
อ่าเป็น เป็นเงินดอลลาร์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก ดอลลาร์นะครับ ปี สองพันสิบเก้า พอ สองพันยี่สิบ กระโดดไป สองร้อยสี่สิบสอง นะครับ เอ่อ แล้วก็ปีนี้นะครับ ยังไม่จบปีหรอก แต่ว่า
ครับ
เอ่อ มันก็มีตัวเลขมาบางส่วน แล้วก็พอพยากรณ์ได้นะครับ
Forecast เอาครับ
ก็ขึ้นมาสองร้อยแปดสิบห้า ใช่ เรียกว่าโตจากปี สองพันสิบเก้า เกือบเท่าตัวเลยนะครับ
อืมอืม
อืม
จาก สองหกหก เนาะ มา สองแปดห้า เกือบเท่าตัวจริงๆ
ใช่
ครับอืม
เกือบเท่าตัวเลย
ๆ
มันก็มีหลาย
ครับ
assumption นะครับ ก็คือ
ครับ
อ่า ซื้อเยอะขึ้น คือต่อคนเนี่ยซื้อเยอะขึ้น
อืม ครับ
หรืออีก assumption หนึ่งก็คือว่าซื้อแพงขึ้น
อื ม
อืมก็มีทั้งสองอย่างเลยนะครับแต่ว่าเท่าที่เช็คในตลาดเนี่ยโอ้คนสั่งซื้อสินค้าประเภทใหญ่ๆเป็นราคาแพงเนี่ยเยอะขึ้นผ่านผ่านทางออนไลน์
อือฮึ อือฮึ ครับ อะฮะครับ
เออ
ๆ เพราะมันไม่ได้เดินทางไปซื้ออะเนาะ
เออ
มันก็ต้องใช้พื้นที่ออนไลน์
ด้วย
ครับ อืม
ใช่ครับอย่างเพื่อนผมหลายคนเนี่ย เมื่อเอาเมื่อก่อนเนี่ยจะซื้อพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าใหญ่ๆเนี่ยคือยังไงก็ต้องไป ตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเกิดโควิดปุ๊บออนไลน์
ถูกครับ ออนไลน์ แล้วเดี๋ยวนี้ในส่วนของที่เป็นแพลตฟอร์ม
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแบบของตัวแบรนด์เองเนาะ แบรนด์เองเขาก็ทำลักษณะของแพลตฟอร์มที่เป็น Direct to Customer ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็มีแพลตฟอร์มที่เป็นพวก
ใช่ครับ
Marketplace ที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกเนี้ย ก็มีให้เลือกเปรียบเทียบราคา ฟังก์ชงฟังก์ชัน คือเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นอะ คือคุณ คุณแทบไม่ต้องไปกดดูแล้วว่ามันทำงานอะไรยังไง เราเห็นรูปเห็นวิดีโออะไรต่าง ๆ เนี่ย ก็สามารถตัดสินใจซื้อได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงมันมีรีวิวเนาะคุณบอลเนาะ นะครับ รีวิวต่าง ๆ ช่องทางที่เป็น
ใช่ใช่ครับ
ยูทูบ บล็อกเกอร์อะไรต่าง ๆ รีวิวให้เราดูครับ
อืมมันก็ง่ายขึ้นนะนะครับใช่อืมก็อันนี้ผมมีข้อมูลอันนึงก็ขออนุญาตแชร์ก็คือเป็นอ่าแบรนด์สินค้าอิเล็กทรอนิกส์เจ้าหนึ่งที่เป็นรายใหญ่นะครับระดับโลกเลยก็เมื่อก่อนก็คือทำการตลาดแบบ
ครับ ครับ ครับ
บี ทู บี อย่างเดียวเลย
อือฮึ
เออ
ครับ
คือหมายถึงว่าการ distribute ขายไปยังผู้บริโภคเนี่ยผ่าน บี ทู บี นะครับเขาจะไม่ขายเอง เออ
ครับ
ช่วงหลังเนี่ยโอ้โห ขายเองเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย
ครับ
เรียกว่าจ้างจ้างก็คือเขามี in-house การตลาดอยู่ในบริษัทเขาแหละ ก็พยายามทำเรื่องของ
อือฮึ
digital marketing เนี่ยเยอะมาก นะครับ
ครับ
อืม เออ ก็ผมคิดว่าทิศทางของแบรนด์ใหญ่ๆต่อไปในอนาคตก็น่าจะเป็นในลักษณะนี้แหละก็คือ direct ไปยังผู้บริโภคมากขึ้น
ครับ ครับ
อืม ครับ โอเคก็อันนี้ก็น่าเป็นห่วงแทนผู้ประกอบการรายย่อยนิดนึงนะครับว่าจะต้องปรับตัวยังไงแต่ก็ ในหน้านี้ทุกท่านก็จะเห็นนะครับว่า เอ่อการการยอดซื้อของแต่ละคนเนี่ยของผู้บริโภคเนี่ยก็จะมีการเติบโตเพิ่มขึ้น อย่างมีนัยยะพอสมควรนะแน่ๆนะครับแล้วผมมั่นใจว่าตัวเลขตรงนี้ถึงแม้จะพยากรณ์แบบนี้นะ
ครับ
แต่ผมมั่นใจว่ามันจะขึ้นมากกว่านี้ครับ
อืม
ของจริงอ่ะ
อืม อืม ครั
เออผมมั่นใจจริงๆ
บ ๆ ๆจะชันกว่านี้เนาะ
นะ
ครับ
แต่ชันกว่านี้แน่